ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของความสำคัญ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของพระที่นั่งในที่ต่างๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอีกเช่นเคย ก็ยังคงมีเรื่องราวของพระที่นั่งสำคัญๆในประเทศไทยนะคะ มาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับคุณส้มณิสารัตน์อมรักษ์ พิธีกรผู้บรรยายในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ตอนนี้คุณส้มอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องรูธรวมถึงสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าวันนี้พี่ส้มก็มีเรื่องราวความสำคัญแล้วก็ประวัติความเป็นมาของพระที่นั่งในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังเนี่ยได้รับฟังกันอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะก็จะขอมาพูดต่อนะคะในส่วนของพระที่นั่งค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะพูดเรื่องของพระที่นั่งเทพสถานพิลาสพระที่นั่งเทพอาสน์พิไลนะคะหอพระสุราลัยพิมานและหอพระธาตุมณเฑียรซึ่งอยู่ในส่วนของพระที่นั่งนะคะแล้วก็หอในหมู่พระมหามณเฑียรจากที่ก่อนหน้านั้นค่ะเราได้พูดถึงพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพระที่นั่งไพศาลทักษิณและพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสูญพิมานไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้องรูธ
ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้พี่ส้มเนี่ยเริ่มต้นที่พระที่นั่งเทพสถานพิลาสแล้วก็พระที่นั่งเทพอาสน์พิไลก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับพระที่นั่งเทพสถานพิลาสพระที่นั่งเทพอาสน์พิไลนะคะพระที่นั่งสององค์นี้ก็คือพระปรัดซ้ายและพระปรัดขวาของพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมถึงคำว่าพระปรัดนะคะก็คือเรือนหลวงซึ่งอยู่ขนานทั้งสองข้างของพระที่นั่งที่เป็นองค์ประธานนั่นเองค่ะสำหรับพระที่นั่งเทพสถานพิลาสพระที่นั่งเทพอาสน์พิไลนะคะก็อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในสร้างเป็นปีกนะคะต่อเนื่องจากท้องพระโรงด้านหลังพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานซึ่งเรียกกันว่าท้องพระโรงในสร้างเป็นปีกต่อเนื่องค่ะจากท้องพระโรงด้านหลังพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานนะคะไปทางด้านตะวันออกองค์หนึ่งแล้วก็ด้านตะวันตกอีกองค์หนึ่งค่ะพระที่นั่งสององค์นี้สร้างเหมือนกันแล้วก็มีขนาดเท่ากันเลยนะคะก็คือจะกว้าง 8.5 เมตรยาว 16 เมตรเป็นพระที่นั่งที่ยกพื้นสูงจากพื้นดิน 0.9 เมตรค่ะแล้วก็สูงจากพื้นท้องพระโรงใน 0.5 เมตรหลังคานะคะก็มุงกระเบื้องดินเผา แต่ว่ามีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แล้วก็เครื่องตกแต่งหลังคาชายคาเหมือนพระที่นั่งองค์อื่นในหมู่พระมหามณเฑียรค่ะ
อืม
หน้าบันนะคะก็จำหลักเป็นรูปสมเด็จพระอมรินทราธิราชประทับเหนือบุษบกประกอบลายกระหนกก้านขดหัวนาคเช่นเดียวกับหน้าบันพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานค่ะสำหรับพระทวารหรือว่าประตูนะคะแล้วก็พระบัญชรหรือว่าหน้าต่างนั้นไม่มีเรือนแก้วตัวบานเนี่ยจะเขียนลายน้ำทองเป็นรูปต้นไม้แล้วก็สัตว์ในป่าหิมพานต์ค่ะพระที่นั่งสององค์นี้นะคะเป็นที่ประทับฝ่ายในเดิมเนี่ยไม่มีชื่อค่ะน้องรูสเขาเรียกกันว่าพระปรัดซ้ายและพระปรัดขวาแต่ต่อมานะคะเมื่อวันที่
อืม ค่ะ อืม
24 ตุลาคมค่ะในปีพุทธศักราช 2467 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขนานนามพระปรัดขวาว่าพระที่นั่งเทพสถานพิลาสและก็ทางพระปรัดซ้ายเนี่ยก็จะเรียกว่าพระที่นั่งเทพอาจพิไลค่ะน้องรูส
อืม ค่ะเราได้ฟังเรื่องราวแล้วก็ความสำคัญนะคะของพระที่นั่งเทพสถานพิลาสแล้วก็พระที่นั่งเทพอาจพิไลไปแล้วตอนนี้เมื่อสักครู่พี่ส้มพูดถึงหอพระสุราลัยพิมานค่ะอยากจะให้พี่ส้มเนี่ยช่วยเล่าต่อในส่วนของหอพระสุราลัยพิมานให้พวกเราได้รับฟังกันค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับหอพระสุราลัยพิมานนี้นะคะก็สร้างไว้ทางด้านตะวันออกของพระที่นั่งไพศาลทักษิณค่ะเป็นหอเล็กๆชั้นเดียวนะคะยกพื้นสูง3เมตรกว้าง6เมตรยาว11เมตรจะสร้างทอดจากทางทิศเหนือไปทิศใต้ค่ะ
อืม
มีมุกกระสันต่อเนื่องระหว่างองค์พระที่นั่งกับหอหลังคานะคะก็จะมุงกระเบื้องเคลือบสีมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์และก็เครื่องตกแต่งชายคาตามศิลปะของการก่อสร้างแบบไทย
อืม
หน้าบันนะคะก็จำหลักลายกระหนกหางสิงก้านแย่งลงรักปิดทองพื้นประดับกระจกสีส่วนพระทวารหรือประตูนะคะแล้วก็พระบัญชรหรือหน้าต่างเนี่ยมีเรือนแก้วเป็นลายดอกเบญจมาศทางหน้าบานเนี่ยนะคะจะเขียนลายทองค่ะเป็นภาพเขาไกรลาศบนพื้นสีแดง
ค่ะ
ผนังภายในนะคะก็จะเขียนลายเครือใบเทศเชิงผนังเขียนลายกรวยเชิง แต่ก่อนเนี่ยนะคะน้องรูสหอพระสุราลัยพิมานนี้นะคะจะเรียกกันว่าหอพระเจ้าเป็นที่ประดิษฐานปูชนียวัตถุที่สำคัญค่ะเช่นพระบรมสารีริกธาตุพระมหามณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกตองค์น้อยพระชัยนวโลหะนะคะพระชัยวัดประจำรัชกาลและพระพุทธปฏิมากรสำคัญอื่นๆค่ะเช่นพระพุทธจุลจักรพระพุทธจักรพรรดิพระพุทธนฤมิตรและพระพุทธรังสฤษฎิ์เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม
พระพุทธปฏิมากรทั้ง4องค์ที่กล่าวนามมาแล้วนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปฏิมากรทรงเครื่องต้นสำหรับกษัตริย์ประทับยืนยกพระกรหรือว่ามือนะคะทั้งสองเนี่ยเสมอพระอุระหรือว่าหน้าอกในอิริยาบถห้ามซึ่งเรียกกันว่าพระปางห้ามสมุทร
ค่ะ
องค์พระเนี่ยนะคะจะหุ้มทองคำเครื่องต้นเนี่ยเป็นทองคำประดับนวรัตน์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1 2องค์แล้วก็รัชกาลที่3อีก2องค์ค่ะ
อืม
พระพุทธจุลจักรเนี่ยนะคะเป็นพระพุทธปฏิมากรทรงเครื่องต้นองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ทรงสร้างและทรงพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถส่วนองค์ที่2ค่ะคือพระพุทธจักรพรรดิทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลส่วนพระองค์ พระพุทธปฏิมากรทั้งสององค์นี้นะคะสูง2เมตร14เซนติเมตร3มิลลิเมตรเท่ากันส่วนอีก2องค์ค่ะที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ทรงสร้างนั้นขนาดย่อมกว่าเล็กน้อยค่ะคือสูง2เมตร10เซนติเมตร3มิลลิเมตรองค์ที่ถวายนามว่าพระพุทธนฤมิตนะคะทรงพระราชอุทิศเป็นส่วนพระราชกุศลสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมชนกนาถก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ส่วนองค์ที่ถวายนามว่าพระพุทธรังสฤษฎิ์ทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลส่วนพระองค์ค่ะเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระพุทธบุษยรัตนจักรพรรดิพิมลมณีใหม่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปแก้วผลึกเพชรน้ำค้างจากนครจำปาสักเข้ามายังพระมหานครเมื่อปีพุทธศักราช 2355 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะให้เชิญไปประดิษฐานเอาไว้ในหอพระสุราลัยพิมานนี้เช่นกันและพระองค์นะคะก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะบูชาวันละ2เวลาเช้าเย็นเป็นประจำเลยค่ะน้องรูธ
อืม อืมค่ะนั่นก็คือหอพระสุราลัยพิมานนะคะพี่ส้มคะแล้วในส่วนของพระธาตุมณเฑียรล่ะคะมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างอะคะ
ค่ะสำหรับหอพระธาตุมณเฑียรนะคะก็ได้สร้างเอาไว้ทางด้านตะวันตกของพระที่นั่งไพศาลทักษิณค่ะเป็นหอเล็กๆชั้นเดียวนะคะยกพื้นสูง3เมตรหลังคามุงกระเบื้องเคลือบสีมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์มีสวดทรงนะคะมีขนาดมีเครื่องประกอบและก็เครื่องตกแต่งหลังคาชายคาเช่นเดียวกับหอพระสุราลัยพิมานทุกประการเลยค่ะ หน้าบันเนี่ยนะคะจะจำหลักลายดอกเบญจมาศใบเทศพื้นประดับกระจกสีฝ้าเพดานทั้งภายในและภายนอกนะคะเขียนทองเป็นลายดอกพุดตานดอกลอยแล้วก็ลายหงส์
อืม
ผนังภายในหอนะคะเขียนภาพสีน้ำเป็นภาพลวดลายเครื่องมงคลและก็เครื่องบูชาตามแบบจีนค่ะ
อืม ค่ะ
พระทวารพระบัญชรเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยเรือนแก้วลายดอกเบญจมาศ หน้าบานจะเขียนลายทองเป็นภาพในแดนหิมพานต์บนพื้นแดงค่ะหลังบานนะคะจะเขียนลายทองเป็นภาพการพระราชพิธีต่างๆทั้ง12เดือนเรียงลำดับเดือนละ1ช่องพระบัญชรค่ะ ผนังภายในหอนี้นะคะเขียนภาพสีน้ำเป็นภาพลวดลายแล้วก็เครื่องมงคลรวมถึงเครื่องบูชาตามแบบจีนค่ะ
อืม
ซึ่งหอพระธาตุมณเฑียรนี้นะคะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีก็คือพระบรมอัฐิของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกและพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1 รัชกาลที่2และรัชกาลที่3พระบรมอัฐิที่กรมสมเด็จพระอมรินทรามาตย์กรมสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัยและอีกหลายพระองค์ค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ในวันก่อนเริ่มการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีณหอพระธาตุมณเฑียรแห่งนี้ค่ะ
อืม
จะขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของสีหบัญชรอีกนิดนึงนะคะว่าระหว่างหอพระธาตุมณเฑียรกับองค์พระที่นั่งไพศาลทักษิณเนี่ยนะคะจะมีมุกกระสันต่อเนื่องระหว่างองค์พระที่นั่งและหอเช่นเดียวกับหอพระสุราลัยพิมานค่ะ
ค่ะ
ผนังภายในมุกกระสันหรือที่เรียกกันว่าพระเฉลียงหน้าหอนั้นนะคะตอนบนเนี่ยจะเขียนเป็นภาพลวดลายเครื่องมงคลแบบจีนเชิงผนังตอนล่างค่ะจะเป็นภาพขบวนเรือพายในท้องน้ำและก็ภาพโรงช้างต้นม้าต้นซึ่งกล่าวกันว่าเป็นภาพฝีพระหัตถ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ค่ะ ผนังด้านเหนือนะคะจะเจาะเป็นช่องพระบัญชรเปิดออกสู่ลานข้างพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยฝั่งตะวันตก พระบัญชรนี้นะคะเรียกกันว่าสีหบัญชรซึ่งเป็นที่ที่สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าเสด็จออกให้เฝ้าแทนการเสด็จออกในท้องพระโรงส่วนมากนะคะก็จะเป็นการเสด็จออกให้เฝ้าเป็นการฉุกเฉินในยามวิกาลค่ะ
อืม
ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะคะเมื่อครั้งที่พระองค์ยังประทับอยู่ณพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรนี้พระองค์เคยเสด็จออกขุนนางณสีหบัญชรนี้นะคะแทนการเสด็จออกณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยบ้างเป็นบางครั้ง และเมื่อคราวที่คณะราชทูตไทยนะคะซึ่งได้อัญเชิญพระราชสารและก็เครื่องราชบรรณาการไปถวายสมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรียเป็นการเจริญทางพระราชมัยตรีได้เดินทางกลับเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครนะคะเมื่อวันเสาร์เดือน
อืม
7 ขึ้น 10 ค่ำจุลศักราช 1220 นั้นบังเอิญเนี่ยนะคะได้มาถึงในเวลากลางคืนค่ะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้าเป็นการภายใน
อืม
ณสีหบัญชรในราตรีนั้น และในวันรุ่งขึ้นค่ะจึงเข้าเฝ้าเป็นทางการณท้องพระโรงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นพระที่นั่งและก็หอใหญ่น้อยในหมู่พระมหามณเฑียรค่ะน้องรุธ
ค่ะแหมได้ฟังพี่ส้มเล่าเรื่องราวไปทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าหอพระน้อยใหญ่นั้นเนี่ยมีนามที่ไพเราะมากๆเลยนะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะสอบถามพี่ส้มอะค่ะว่าจริงๆแล้วชื่อแต่ละชื่ออะเขามีที่มาที่ไปหรือว่ามีความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรนี้นะคะในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1รวมถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2แต่เดิมนะคะไม่ได้มีนามเรียกแยกเป็นองค์ๆอย่างที่เล่ามานะคะแต่ว่าเรียกรวมกันทั้งหมู่ว่าพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานแล้วก็ได้มีพระบรมราชโองการค่ะให้เรียกแยกเป็นองค์ๆอย่างเช่นทุกวันนี้ก็ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ค่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนนะคะถ้าจะมีการแยกเรียกเป็นองค์เนี่ยก็จะเรียกกันตามความหมายพอเป็นที่เข้าใจ
ค่ะ
ไม่ได้มีนามบัญญัติไว้ค่ะจะยกตัวอย่างนะคะเช่นในสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยว่าท้องพระโรงหรือว่าพระที่นั่งบุษบกมาลาค่ะแล้วก็จะเรียกพระที่นั่งไพศาลทักษิณว่าหลัง11ห้อง
อื ม อืม
หรือพระที่นั่งหน้าพระโรงในแล้วก็จะเรียกพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานว่าพระวิมานหรือพระมหามณเฑียร ส่วนพระที่นั่งเทพสถานพิลาสแล้วก็พระที่นั่งเทพอาจพิไลนั้นนะคะยังไม่มีนามเรียกกันว่าพระปรัดขวาและพระปรัดซ้ายเรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่6ค่ะจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กระทรวงวังนะคะประกาศพระบรมราชโองการขนานนามเป็นพระที่นั่งเมื่อวันที่
อืม
24 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2467 ค่ะน้องรูธ
ค่ะแล้วในส่วนของพระที่นั่งมหามณเฑียรนี้นะคะพี่ส้มมีเวลามาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขามีการซ่อมแซมขึ้นในรัชสมัยใดบ้างอะคะ
จ้ะ ค่ะสำหรับพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นนะคะเมื่อปีพุทธศักราช
อืม
2325 แรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะก็สร้างขึ้นด้วยเครื่องไม้พอเป็นพิธี
อืม ค่ะ
พอเป็นที่ประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปแล้วก็พอเป็นที่ประทับชั่วคราวหลังจากนั้นก็ได้มาสร้างเป็นพระที่นั่งก่ออิฐถือปูนภายหลังแต่ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเมื่อใดเนี่ยไม่ได้มีเอกสารหลักฐานยืนยันให้แน่ชัดค่ะเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติพระมหาปราสาทพระราชมณเฑียรสถานทั้งปวงเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในสภาพดีเพราะว่ายังใหม่ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ที่ใด
อืม อืม อืม
แต่พอการล่วงเลยมาจนถึงในสมัยรัชกาลที่3ค่ะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เป็นเวลาที่เราได้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์มาแล้วนะคะ44 ปีด้วยกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพระมหาปราสาทราชมณเฑียรสถานที่ตั้งขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยนะคะก็ได้ชำรุดทรุดโทรมลงไปจึงต้องมีการบูรณะแล้วก็เสริมสร้างสิ่งที่ยังขาดอยู่นับตั้งแต่รัชกาลนี้เป็นต้นมาซึ่งในรัชกาลต่อๆมานะคะก็ได้มีการบูรณะแล้วก็เสริมสร้างมากบ้างน้อยบ้างตามความจำเป็นค่ะ โดยในสมัยรัชกาลที่3นะคะก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรเมื่อปีพุทธศักราช 2373 ซึ่งเป็นการซ่อมครั้งใหญ่นะคะแล้วก็มีการดัดแปลงแก้ไขตกแต่งแล้วก็เสริมสร้างส่วนต่างๆโดยมีการเปลี่ยนเครื่องบนพระที่นั่งทุกองค์นะคะในหมู่พระมหามณเฑียรใหม่ทั้งหมู่เลย
อืม
พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่4ค่ะ
ค่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำการบูรณะแก้ไขดัดแปลงแล้วก็สร้างเสริมพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรทั้งภายนอกและภายในในสมัยรัชกาลที่5ค่ะถัดมาเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการเปลี่ยนกระเบื้องมุงหลังคาพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพระที่นั่งไพศาลทักษิณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยหอพระสุราลัยพิมานหอพระธาตุมณเฑียรโดยได้ใช้กระเบื้องเคลือบสีนะคะ
อืม
มุงแทนกระเบื้องดินเผา
ค่ะ
ส่วนท้องพระโรงหลังพระที่นั่งเทพสถานพิลาสพระที่นั่งเทพอาจพิไลนะคะก็ยังคงมุงกระเบื้องดินเผาอยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่6ค่ะ
ค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2456 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมุกต่อจากองค์พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยด้านตะวันออกและก็ด้านตะวันตก เป็นมุกที่มีขนาดกว้าง6เมตรยาว9เมตรหลังคาก็จะเป็นหลังคาหน้าจั่วซ้อน2ชั้น
อืม
สร้างต่อเนื่องประสานกับหลังคาพระที่นั่งไพศาลทักษิณมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะคะและก็เครื่องตกแต่งชายคาครบถ้วนเป็นแบบเดียวกับเครื่องตกแต่งหลังคาพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย หน้าบันนะคะจำหลักเป็นลายเทพนมค่ะประกอบลายกระหนกก้านขดหัวนาคลงรักปิดทอง พระทวารและพระบัญชรนะคะทั้งตัวบานแล้วก็ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยนะคะจำลองแบบเหมือนพระทวารแล้วก็พระบัญชรของพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยเลยผนังทางด้านที่ต่อเนื่องกับพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยก็จะเปิดเป็นช่องคูหาโล่งค่ะส่วนผนังภายในด้านอื่นจะเขียนลายเหมือนลายผนังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย มุกที่ต่อใหม่นี้นะคะทางด้านตะวันออกจะเป็นห้องในพระฉากสำหรับองค์พระมหากษัตริย์ส่วนมุกทางด้านตะวันตกค่ะจะเป็นที่ประทับสำหรับพระราชวงศ์ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในงานพระราชพิธีต่างๆพอมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีองค์ที่9เมื่อปีพุทธศักราช 2489 ปีนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นกาลเวลาที่ได้สร้างพระมหานครมายาวนานถึง 164 ปีค่ะ พระมหาปราสาทราชมณเฑียรสถานที่สร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1นะคะก็มีอายุถึง
อืม
160 ปีเศษส่วนพระมหาปราสาทและพระราชมณเฑียรสถานที่ได้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ก็มีอายุถึง 70 ปีค่ะจึงเกิดการชำรุดทรุดโทรมนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการบูรณะซ่อมแซม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานกระแสพระราชดำริเกี่ยวกับการบูรณะซ่อมสร้างและบำรุงรักษาซึ่งการซ่อมครั้งนี้นะคะจัดได้ว่าเป็นการซ่อมใหญ่ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งเลยเพราะว่าได้ใช้วิชาทางสถาปัตยกรรมแผนใหม่นะคะเข้าช่วยสร้างเสริมความถาวรมั่นคง ให้แก่รากฐานเสาและผนังนะคะเช่นรากฐานเดิมเนี่ยเป็นอิฐก่อก็ได้เปลี่ยนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
อืม อืม
เสาตอหม้อนะคะเดิมทำด้วยเครื่องไม้ก็เปลี่ยนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแทนทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
เสาก่ออิฐภายในองค์พระที่นั่งนะคะก็เทคอนกรีตเป็นแกนเสริมให้มั่นคงขึ้น ส่วนผนังนะคะก็มีการหล่อคานคอนกรีตเสริมเหล็กทับหลังเอาไว้เพื่อให้เป็นกำลังรับผนังด้วย
อืม
เนี่ยแหละค่ะน้องรุธค่ะ3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้พูดถึงพระที่นั่งนะคะแล้วก็หอในหมู่พระมหามณเฑียรรวม7องค์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็ประกอบไปด้วยพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานพระที่นั่งไพศาลทักษิณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมหาสูญยพิมาน
อืม
พระที่นั่งเทพสถานพิลาสพระที่นั่งเทพอาจพิไลหอพระสุราลัยพิมานและหอพระธาตุมณเฑียรค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณข้อมูลต่างๆที่นำมาเล่าได้ฟังนะคะเป็นข้อมูลที่เรียบเรียงโดยหม่อมราชวงศ์แสงสูรลดาวัลย์ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาพูดถึงพระที่นั่งและก็หอในกำแพงแก้วพระมหามณเฑียรซึ่งจะมีพระที่นั่งและก็หอใดบ้างนั้นอยากจะให้น้องรู้รวมถึงคุณผู้ฟังรอติดตามในสัปดาห์หน้าค่ะ
อืมได้เลยค่ะแหมจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อแล้วก็ศัพท์ต่างๆนะคะที่พี่ส้มได้เอามาฝากให้พวกเราเนี่ยเป็นศัพท์ที่ไพเราะมากๆเลยนะคะก็ แทบจะหาฟังไม่ได้แล้วนะคะในช่วงแบบนี้ได้กลับมาฟังอีกเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยย้อนนึกไปถึงบรรยากาศแล้วก็ถ้าเผื่อสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายเนี่ยก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมตามสถานที่ต่างๆกันได้ใช่ไหมคะพี่ส้ม
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณณิสารัตน์อมรักษ์นะคะพิธีกรผู้บรรยายในพระราชพิธีสำคัญต่างๆของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ที่ได้มาร่วมบรรยายพูดคุยแล้วก็บอกเล่าถึงเรื่องราวต่างๆให้พวกเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ส้มค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องรุสขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน 6 ประเภท สูงสุด 100,000 บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร 086 809 0222
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย